ข่าวที่เจอมาข่าวอะไรสำหรับเราที่รู้สึกแบบโห แย่จังเลยอ่ะมันแบบ แย่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆถ้าถามมันก็สมัยเด็กๆเลยนะคนก็จะมองเอ้ยพี่อ้ำเป็นเกย์เกย์หรือเปล่าปากแดงหน้าขาวคือจริงๆเจอมาตั้งแต่ตลอดเจอตั้งแต่ก้าวขาเข้าวงการครั้งแรกเลย
อืม อ่า
แล้วก็เจอเรื่องราวแบบนี้มาตลอดแต่ถ้าในยุคนี้ หน้าขาวปากแดงคืออะไรสายวาย
อ่า
อย่างที่บอกว่าพอเราเห็นการเปลี่ยนผ่านเนี่ยบางเรื่องมันไม่ได้มีเรื่องผิดเพียงแต่ว่าอยู่แค่ถูกที่ถูกเวลาไหมเช่นถ้าในยุคก่อนผู้ชายที่แบบมีลักษณะขาวปากแดงมีความหวานๆพวกนี้
อ่า
อาจจะมองดูอีกแบบหนึ่งแต่ในยุคนี้ไม่ใช่
เออ
ฉะนั้นถ้าถามว่าข่าวที่เราเจออะไรก็คงจะเป็นเรื่องราวเหล่านี้เพราะเด็กๆต้องบอกว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเนี่ยเวลาที่แบบเราเจออะไรที่แบบคนมามองเราไม่ใช่แบบนั้นเราก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะ ก็เราบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นแล้วทำไมยังไม่เข้าใจอีกใช่ไหมครับพูดจากันแล้วสื่อสารกันแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
อืม มีแฟนก็แล้วด้วย
อันนี้ก็เลย ใช่
เออ
มีแฟนก็มากมายหลากหลาย
มี หลากหลาย
ก็ยังแบบคิดอ่ะมีอย่างนี้เธอต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน
อ่า
คือก็เลยเรียนรู้มนุษย์อย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาอยากให้เป็นในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
ความพึงพอใจความชอบเขาไม่ได้อยากฟังในสิ่งที่มันเป็น
อืม
อยากแค่ฟังในสิ่งที่ตัวเองถูกใจนั่นแหละ
ด้วยความที่บุคลิกเราเป็นคนขาวเนอะแล้วก็ปากแดงมันเคยแบบเขาอยากที่จะเปลี่ยนบุคลิกไหม
ครับ เอาอย่างนี้เด็กๆเคยถามนะ พอเจอมากๆเลยถามว่าเอ๊ะตกลงกูเป็นหรือเปล่าวะ ตกลงกูเป็นไหมวะเคยถามเด็กๆคือเจอว่าคือเราไม่เป็นแต่จนรอบข้างจนแบบคือเขาเรียกอะไรความกดดันนะซึ่งเด็กๆต้องบอกว่าทุกคนเป็นหมดกับการรับแรงกดดัน
ถามตัวเองเหรอ อ่า
เราจะเห็นได้ว่าพอเด็กๆพอเริ่มโตขึ้นมามีชื่อเสียงเจอคนรายล้อมเจอสิ่งต่างๆกระทบอ่ะถ้ารับแรงกดดันไม่ได้มันจะเป๋
อืม
คราวนี้เด็กเคยถามเอ๊ะทำไมขนาดนั้นเอ๊ะเราขาวปากแดงขนาดนั้นหรือมันจะเป็นหรือเปล่าเราก็เคยถามซึ่งมันไม่เคยที่จะมีความรู้สึกกับเพศที่เป็นเพศเดียวกัน
อ๋อ
เด็กๆต้องมีผมเชื่อว่าเด็กทุกคนมี
อืม
คราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าก็มันไม่ใช่เนี่ยคือเราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นวันหนึ่งเราก็จะบอกนะ
มันอยู่ อ่า
ไม่ต้องมาถามมันไม่ใช่ไข้หวัดที่มันจะเป็นแล้วมันหายหรือมันจะกลับไปเป็นอีก
กินยาไม่หาย
กินยาไม่หาย
อืม
แล้วจริงๆคนรายล้อมตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นคุณมดดำอย่างเนี้ย เราเจอกันตั้งแต่เด็ก
อ่า
เจอกันตั้งแต่เด็กแล้วก็สนิทกันแล้วต่อให้มีข่าวอย่างไรนะมีช่วงนั้นจะข่าวหนักมาก เป็นแฟนคุณมดดำแล้วก็แม้แต่กระทั่งผู้ใหญ่ยังบอกว่าเฮ้ยห่างๆมดดำหน่อย
อ่า อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นนะ
อ่า
เราก็บอกว่าไม่ได้นี่คือเพื่อน เขาเรารักกันแบบเพื่อนอ่ะ
อืม
คือเพื่อนคือเพื่อนอ่ะแล้วจะบอกเฮ้ยวันนี้เราห่วงตัวเองแล้วเราต้องห่างจากเพื่อนเหรอ เอาก็มันคือความบริสุทธิ์ใจอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปไหนก็นึกว่าใจมันไม่มีอะไรความเป็นจริงมันไม่มีอะไรแล้วทำไมเราจะต้องไประวังความคิดของคนอื่นที่เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้